สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Suzuki All New Raider J Crossover ท้าทายทุกทาง
สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับตอนนี้อยู่ที่โรงกลึงของช่างยูรทรัพย์เจริญครับพาเพื่อนๆมาดูฝา LEAD กันหน่อยสวัสดีครับพี่ยูน
ครับสวัสดีครับ
นานๆจะ
อ่า
พาพี่ยูนมาออกสื่อหน่อย ตอนนี้กระแส LEAD มาเยอะเหลือเกินงานที่ร้านเยอะไหมครับ
เยอะอยู่ครับ
ลีด ลีด
ครับผม
ฮอนด้าลีดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มี อันนั้นเป็นงานเสร็จแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วครับ
ผมพาให้ดูงานที่ยังไม่เสร็จก่อนได้ไหม
อ๋อยังไม่เสร็จแล้วครับ
มีตัวไหนมั่งเอ่ย
เออเนี่ยครับ เนี่ยยังไม่เสร็จ
นี่ อันนี้
ครับ
วาล์วมันไม่ใหญ่อ่ะ
ไม่ใหญ่เราก็เติม เติมทองเหลืองเข้าไป
มัน เติมทองเหลืองเข้าไป
ใช่ครับให้มันเย็น
เหรอครับ
ใช่ไม่ให้เครื่องร้อนเวลา
ไม่ให้มันร้อน
ใช่เวลารถขี่ไกลๆอย่างเงี้ยมันจะได้เปียก
อ๋อ ส่วนใหญ่ที่ผมทราบมาก็ ลูกส่วนใหญ่ก็จะใช้อยู่ประมาณหกสิบมิล
ครับผม หกสิบมิล
แล้ว แล้วทางเนี้ยวาล์วเราจะขยาย เราใช้วาล์วกันอยู่เท่าไหร่อะครับ
ขยาย วาล์วอยู่ที่โตโตกว่าเดิมห้าละมิลครับ
อ๋อตรงกว่าเดิมข้างละมิล
ครับ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดสิบแปดอะไรเงี้ยพอละ
แล้วตัว ใบวาล์วอย่างเงี้ยเราต้องเหลาหรือว่าต้องปรับ
ต้องต้องต้องเหลาต้องเหลาทำใหม่
ต้องต้องปรับองศาให้เขาด้วย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าใส่ ทำไมอ๋อสาเหตุที่ใช้ทองเหลืองเพราะว่ามันจะได้เครื่องมันได้เย็นกว่า
ใช่ครับเพราะวาล์วเรามันเล็ก
อ
พอเวลาเราทำลูกใหญ่อย่างเงี้ยวาล์วเรา
ืม ครับ
วาล์วเรามันเล็กมันก็ช่วยคลายช่วย
อุ้ย
อะไรให้
ครับ ให้
ดีขึ้นกว่าเดิม
ให้เป็นช่วยคลายไอเสีย
ใช่ใช่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเก็บความร้อนใช่ครับใช่ครับไม่ค่อยเก็บความร้อน
ไม่ค่อยร้อน ไม่ค่อยร้อน ตอนนี้ลีดมาเยอะมากเลยนะครับ
อืม
เนี่ย อันนี้ก็คือที่เรา ข้อก่อน
ครับ เนี่ยพ่อคือ เราจะทำลูก ลูกโตกว่าหกสิบ
ครับ
แล้วก็ขยับ หกสามอะไรเงี้ยแล้วก็สล็อตตาน้ำให้มันขยับออกมาก็คล้ายๆ X-Max อะครับ
อืม
อ่าเวลาเราจะเพิ่มเป็นหกสี่หกห้าอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็สามารถใส่วาล์วในไซส์นี้ได้เราก็ไม่ต้องไปขยับ
อ
ครับผม
ื ม นะครับอันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
อันนี้คืองานที่เสร็จแล้ว
อันนี้คือใช่ครับ
ยังไงครับเพื่อนๆครับ
อันนี้ก็เริ่มต้นที่หกสองไปได้หกสามหกสี่
ครับ
อะไรเงี้ยส่วนพวกเชื่อมตาน้ำอะไรพวกนี้ก็น่าจะไปได้ไกลกว่านี้น่าจะหกห้าหกหกได้
อ๋อ อืม นะครับ
ครับผม
แล้วถ้าไม่มีวาล์วทองเหลือง เป็นวาล์ว standard เนี้ยได้ไหมครับ
อืม ก็แต่ด่านเนี่ยร้อน
ร้อน
ร้อน
เหรอ
ไม่เหลือร้อนแน่นอน
เหรอครับ
ใช่ครับ
มีไหมมีคนที่เอามาใส่วาล์ว standard ไหมครับ
ก็มีก็ช่างหนุ่มก็ไล่อยู่ครับวาล์ว standard แต่ว่า
อ๋ออ๋อครับ
หัวก็ยังแดงๆอยู่หัวลูก
ครับ อันนี้ อีกตัวหนึ่งไหมครับ
หกหกครับตัวนี้ครับหกหก
เอาตัวนี้ lead ลูกหกหกครับ
ใช่หกหกครับหกหกต้องผ่าเชื่อมครับพี่ผ่าเชื่อมผ่าคล้ายๆ ซี บี อะไรพวกเนี้ย อ่าลักษณะใช่ผ่าคล้ายๆ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอครับ
ซี บี Open
อืมแล้วเราก็ต้องสร้างแกนสร้างอะไรใหม่
ใช่ใช่สร้างแกนสร้างอะไรใหม่
ส่วนใหญ่ตอนนี้ lead ทำใหญ่สุดเท่าไหร่ครับ
ลีด ตอนนี้ยังอยู่หกสามอยู่
หกสามอยู่
ใช่ครับ
อะไรตัวนี้
ตัวนี้กำลังขยับใหญ่ตัวแรกเลยหกหก
แล้วมันพอครับมัน
พอครับดูทางน้ำแล้วน่าจะพอแต่ว่าเจ็ดสิบไม่น่าไหว
คุณหรอ เต็มสุดเต็มสุดมันน่าน่า
เต็มสุดน่าจะน่าจะอยู่ที่หกหกหกครับครับหกหกหกเจ็ดกำลังดี
น่าจะเท่านี้นะ ดู อันนี้งานยังไม่เสร็จนะครับ
ยังยังครับยัง
และเป็นตัวแรกที่เข้ามาด้วย
ครับ
โอ้โหงานจากที่ไหนเนี่ยอันไม่บอกแล้วกัน
อืม
<laughs> นะครับ
ข้างข้างข้างบ้านแล้วกัน
ข้างบ้านแล้วกันโอเครู้เรื่องรู้เรื่องอ๋อ
ครับ
คือนายยูต้องต้องมาไล่ step ของตัว
ใช่แล้วจะจาก ซี บี
ของตัวหลอดใหม่เลย
เราต้องเพิ่มวาล์วอยู่แล้วพี่
ครับ
อ่าเราต้องเพิ่มวาล์วใหญ่กว่าเดิมอยู่แล้ว
แล้วถ้าอย่างนี้ มันใช้วาล์วของอะไรได้มั่งถ้าไม่ใช่
มันเป็นวาล์วนินจาสร้างนะครับวาล์วนินจา วาล์วนินจามันเป็นตัว
วาล์วนินจาคาวาบ้านเราเนี่ยนะ
ใช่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 
เป็นคาวาตัวไหนนะครับ
คาวาตัวตัวไหนวะตัวสามห้าศูนย์หรือเปล่า
เอ
ที่วาล์วสามสามยี่แปดอะครับต้องมารีใส่เอาก็ได้
อ อ๋อ
ที่ใส่ฟอร์ซ่าไม่ขาดอะวาล์วตัวเนี้ย
อ๋อแล้วครับโอ้ยนี่เป็นเทคนิคเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ใส่ฟอร์ซ่าไม่ขาดที่
ใช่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 
ที่เขาเล่นกันนะนะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ช่างยูนบอกถึงถึงถึงว่าถึงเคล็ดลับเลยนะครับเพราะว่าว่าใช้วาล์วตัวไหน
อืม ใช่ครับ มันต้องวาล์วมันต้องวาล์วนินจาสามห้าศูนย์หรืออะไรนี่แหละ
อืม
วาล์วจะโตสาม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 จุดสามกับยี่แปดจุดสามอะไรลักษณะนั้นแหละ
ครับ คนนี้เป็นอีกคนหนึ่งเลยวาล์วคนทำวาล์วมือดีเลยนะครับคนทำวาล์วมือดีคนหนึ่งเลยแหละของบ้านเรานะครับเพราะอย่าง
ครับ
ระดับหัวหัวบ้านเราก็ส่วนใหญ่ก็จะมาทำวาล์วกันที่นายยูนกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแทบจะทั้งนั้นเลย
ครับ
เนี่ยครับอันนี้คือเดี๋ยวต้องไปอันนี้ก็จะใช้วาล์วทองเหลืองอยู่เหมือนกัน
บ่าทองเหลืองแต่ว่าเราต้องต้องต้องเยื้องหลอดออก
บ่าทองเหลือง
เพื่อให้วาล์วมันใหญ่กว่าเดิม
อืม แล้วอย่างนี้พวกองศาของตำแหน่งของหัวเทียนเรา
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมครับตำแหน่งของเทียนที่เดิม
ต้องขยับที่เดิม แค่ขยับตัวพวก
แค่ขยับวาล์วให้มันใหญ่ขึ้น
ครับ โอ
ก็ข้างละสองมิลก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ
้ อ
ครับจากจากของเดิมมันขยายได้เต็มที่เท่าไหร่อ่ะยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดจุดแปดอะไรเงี้ย
ืม ครับ
แล้วก็ไปสักยี่สิบสามยี่สิบเงี้ยลูกหกหก
อืม
ได้ถึงลูก ลูกหกหกเก้าอะไรพวกเนี้ย
แล้ว แล้วตัวหลอดตัวไกด์วาล์วอ่ะ
ตัวนี้ไกด์เดิมอยู่ครับลูกหกสามครับครับยังลูกหกสามอยู่
อ๋อใช้ไกด์เดิม อ่ะแล้วถ้าหกหกหกนี่ต้อง
หกหกก็น่าจะน่าจะเยื้องเลยเยื้องไม่ได้ไม่ได้
ไกด์เดิมต้อง อืม
น่าจะเยื้องออกไปอีกวาล์วก็น่าจะไม่พอถ้าไกด์เดิม
ครับแล้วอย่างนี้พวกพวกความยาวของของ
ครับวาล์ว ของวาล์วเหรอ
ของวาล์วอ่ะ
เราเราตอนนี้เรายังยืนอยู่ที่ ไซส์ standard อยู่ครับ
เหรอครับ
ครับ
อ๋อมันมันพอใช่ไหมครับ
พอพอ standard พอ ถ้าเราเรายังไม่เพิ่มชัก ถ้าเราเพิ่มชักก็ไม่แน่ครับ น่าจะหาสปริงตัวอื่นมาเพิ่มมาเสริมไม่งั้นไม่ไม่น่ารอดหรอก
โอ้โห อืม
น่าจะ
ทำ lead รู้สึกว่ามันยากไหมหรือก็ไม่ยากกับเครื่องเหมือนพีซี
ไม่ไม่ไม่ครับ
เอ็กซ์ ไหม
ลีด ก็ ก็น่าจะยกพวก พี ซี เอ็กซ์ มาใส่ได้เลย
อืมนะโอ้
น่าจะเป็นที่พวกเพจแคมน่าจะไม่ค่อยตรงกันไม่ตรงมากันครับ
ประสบการณ์ ของนายยูนเชื่อได้อยู่แล้วอย่างคันนี้มาเละๆอย่างเงี้ยนี่คืออะไรมาแก้งานใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับครับ อันนี้คือคือคือไม่ใช่วาล์วนินจา
อ๋อ
ครับไม่ใช่วาล์วนินจาอาจจะบีบรถเยอะเกินไปอะไรลักษณะนั้น
ครับ
อาจจะบีบ
วาล์วนินจามันมันเหนียวมันเหนียวเลยใช่ไหมครับ
เหนียวเหนียวเหนียว เหนียวกว่าวาล์วบอสครับเหนียวกว่าวาล์วบอสฟูจิครับ วาล์วนินจาวาล์วตัวเนี้ย
อืม แล้วไปสั่งที่ไหนได้ครับ
ก็มีเข้ามาส่งมาครับพี่ เนี่ยมันจะเป็นคู่ออกมาเลย
เนี่ยนะ
ใช่ครับตัวเนี้ยตัวเนี้ยใส่ฟอร์ซ่าไม่ค่อยมีปัญหา
อ๋อ อ๋อใส่ฟอร์ซ่า
ใช่แต่มันไม่มีพวกขายพวก ไอเสียโตสามสิบไอดีสามห้าอะไรเงี้ยมันไม่มีขายหรอก
ครับ
มันมันสุดแค่นี้แหละแกนสี่จุดห้า
อ๋อ โหได้เทคนิคอีกเลยเนี่ยว่า
ครับ
ทำอะไรยังไงใช้อะไรถึงเหนียว
ครับผม โอ้
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นงาน ทางร้าน
ครับ
เขาก็ส่งมาให้นายยูนทำ
ครับผม
แต่ถ้าลูกค้าจะมาทำเองอ่ะ
ลูกค้าจะมาทำเองเหรอเอาอะไรเอารถเอาอะไรมาอย่างนี้เหรอ
ได้ไหม ใช่เอาฝา
เอารถต้องข้างบ้านเลยครับต้องร้านทั้งหนุ่มแล้ว
<laughs> ไม่ได้รื้อให้
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับใช่ใช่
นะครับไม่ได้รื้อให้ อันนี้ส่วนใหญ่นายยูนจะทำงานหลังบ้าน
ครับ
เยอะนะครับทำงานหลังบ้านให้กับทีมแข่งทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ้าวนะครับก็เลยเอามาให้ชมกันครับว่าตอนนี้ลีดเขาทำไปถึง step ไหนกันแล้วแล้วก็ลักษณะการทำวาล์วแบบไหนให้มันเหนียว อะไรนะครับ <laughs> งานสี่ห้าชั้นเลยนะครับนาโนดมาบอกเมื่อสักครู่โอเคก็เลยเอามาให้ชมเพื่อนๆที่ดูงานแล้วก็นอกจากตัวลีดเนี่ย
อ่า ครับผม
ก็ยังมีงานอีกหลาย อีกหลายแบบนะอีกหลายรุ่น
ครับ
ไม่ได้มีแค่ลีดนะครับก็จะเป็นเงา
ครับ อันนี้
งาน
ตัวนี้น่าน่าจะบีบน่าจะบีบเร่งแปดเยอะเกินไป
ครับ โอ้
<laughs> น่าน่าจะไม่รอด
นายยูนนี่ทำงานสี่สี่จังหวะเยอะมาก
ครับ
สองจังหวะจริงๆก็ทำอยู่
ก็ทำอยู่ก็ตีประเก็นบนอะไรพวกเนี้ยตีตีเบ้าลูกปืนแต่แต่ไม่ไม่ตีปอกไม่ตีอะไรเงี้ยมันไม่มีเวลา
ครับ
มานั่งสล็อตนั่งวัดอะครับ
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ว่าไม่ทำไม่ได้คือทำได้แต่ไม่มีเวลาคนไม่พอ
ใช่ใช่ใช่ครับ ส่งส่งส่งดีกว่าพี่
ส่งดีกว่า
<laughs> ไม่ไหว
<laughs> แค่แค่งาน
ครับ
สี่จังหวะนี้ก็ปวดหัวแล้ว
ครับ
ขนาดเวสป้ายังทำเลยสามวาล์วยังมีเลย
ครับเวสป้ามีที่เด็ดอยู่ที่บ่าไอเสียทองเหลืองครับ
เนาะ ทีเด็ดนะฮะ
ที่เด็ดของมันเลย
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะ
ใช่ครับ
ทีเด็ดอยู่ที่บ่าทองเหลืองที่
ใช่ใช่ใช่
นายยูนบอกไปเมื่อสักครู่ว่าเหตุผลที่ใช้บ่าทองเหลืองเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ อืมไม่ยุบแน่นอนพี่
มันจะได้ไม่ร้อนแล้วถ้าทองแดงอะครับ
ถ้าทองแดงเหรอยุบยุบหน่อยเพราะว่า ทองแดงมันเป็น พวกช่างเอาไปไล่แล้วเขาบอกว่า วิ่งระยะสั้นน่ะมันดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่าครับ
อ๋อนี่คือความแตกต่างระหว่างทองเหลืองกับทองแดงแล้วถ้าเดิมอ่ะใช้
ครับ ครับผม
ใช้เหมาะกับลูกที่ไม่ใหญ่ไหมหรือว่า
หรือว่า
เนี่ยบ่าทองแดงมันก็จะแรงประมาณเนี้ย
อ่า
<laughs> ถ้าบ่าเดิมนี่มันเหมาะกับลูกไม่ใหญ่อย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ
แบบไม่ต้องไม่ต้องทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่าไม่ต้องทำลูกแบบเวลาแช่ไกลๆอะไรเงี้ย
ครับ
บางทีไล่ข้างไล่อะไรเงี้ยได้
อืม
บางทีเราล้วงรูใส่แคมอะไรพวกเนี้ยพี่
ดีกว่าเนาะ
ครับลูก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 ในไซส์คือลูกขยับไซส์อ่ะถ้ามิลสองมิลอะไรเงี้ย
อันนี้
ก็ไหวอยู่ก็ไม่เท่าไหร่แต่เน้นใช้วาล์วแท้
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ
อืมเน้นความแท้อันนี้เหมาะสำหรับแบบรถที่มัน
แต่ถ้าใช่ครับ
up up step step ค่อนข้าง
ครับผม วาล์ววาล์ววาล์วเดิมๆมันอ่ะไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าอัพลูกใหญ่ไปแล้วอ่ะวาล์วเดิมๆน่าจะไม่พออะไรเงี้ยล้อ
ค่อนข้างเยอะไป อืมเอา ครับ ครับผมก็เลยเอามาให้ชมกันครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์แล้วก็
ครับ
เพจของเฟซของพี่ยูนเอาไว้เผื่อใคร อยากติดต่องาน
ครับ
ทักเข้ามาได้
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยูนครับสวัสดีครับ
ครับ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Suzuki All New Raider J Crossover ท้าทายทุกทาง